สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนล วิธีการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ กำจัดแบบได้ผล 100% ต้องฟังคลิปนี้นะ ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าท่านฟังคลิปนี้ ท่านไม่มีคำว่าผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นประสบการณ์จริงที่ผมทำมาแล้วนะครับ แล้วผมได้ผล 100% ผมกล้าพูดเลยว่า 100% นะครับทำไมผมถึงกล้ายืนยันระดับนี้เลย เนื่องจากนะครับ ผมทำการกำจัดข้าวดีดในแปลงของป้าก็คือพี่สาวของพ่อนี่แหละนะครับ เขาอยู่จังหวัดกำแพงเพชร แล้วกลับมาทำนานะครับ ปล่อยให้คนอื่นเช่า เป็น10 ปี แล้วช่วงข้าวแพงกลับมาทำ ไม่ได้ข้าวเลยครับ ได้แค่ 30 ถัง 40 ถังเท่านั้นเอง ในพื้นที่ 27 ไร่ กลับมาทำเรียบร้อยแล้วนะครับ รู้สึกถอดใจ บอกว่าเสียน้ำมันรถมาไกลด้วย แล้วข้าวได้แค่นี้นะครับ แล้วพื้นนามีแต่อีดีดอีเด้ง ตัดสินใจให้ผม จัดการกำจัดค่าโดยการส่งค่าใช้จ่ายให้นะครับ แล้วก็ให้ดูแลเรื่องการทำนา ในรอบนั้นน่ะ จากข้าวป้าได้เพียง 40 ถังนะครับ 30 ถัง 40 ถังเท่านั้น ผมทำในรุ่นถัดไปอ่ะผมใช้วิธีการกำจัดข้าวเด้งสูตรร่มโพชาแนลเนี่ย อีดีดเนี่ยหายไปนะครับ แทบหมดเลย แล้วข้าวป้าในรุ่นนั้นอ่ะ แกมาเกี่ยวอ่ะ แกได้ 27 ไร่อ่ะ แกได้ไปร่วม 32 ตันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้โม้เกินจริงครับ ผมกล้าพูดเลย แล้วถ้าคิดว่าผมโม้ ท่านลองเอาวิธีผมไปทำดู ลองดูซิว่าข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ย มันจะหายไปไหน ผมบอกเลยนะครับว่า ไม่ใช่แค่ข้าวดีดข้าวเด้งเท่านั้นนะที่จะสูญพันธุ์รวมถึงวัชพืชในนาด้วยนะครับอ้าวเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยยาวๆนะครับ นี่เลย วิธีการกำจัดข้าวดีดนะครับ 1หลังจากเราเก็บเกี่ยวนะ สมมุติว่าเราเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วเนี่ย แปลงเนี้ยอีดีดมันเยอะจัดเลย หนึ่งเลยคือเราใส่น้ำแช่ไว้เลยครับ ทั้งฟางเลย ใส่น้ำไปทั้งฟางเลยแช่ไว้เลย นะครับเราอาจจะฉีด น้ำหมักพ่นสลายฟางไปสักหน่อยก็ดีนะครับ หรือว่าไม่ต้องฉีดก็ได้แล้วแต่นะครับ เรากำจัดข้าวดีดข้าวเด้งนะในคลิปนี้นะครับ แช่น้ำไว้เลยสัก3 วัน ให้พื้นนาเนี่ย ทั่วไปด้วยน้ำนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำออก ข้าวดีดเนี่ยวัชพืชข้าวดีดข้าวปนข้าวที่มันร่วงเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับ ไม่เกิน1อาทิตย์หลังจากที่พวกข้าวดีดมันขึ้นเนี่ย ให้เราพ่นยาเผาไหม้ทันที นะครับ ทำไมต้องไม่เกิน1อาทิตย์ด้วยเพราะว่า ข้าวดีดเนี่ยอยากจะให้กำจัดช่วงต้นเล็กๆเนี่ยครับมันฆ่าง่าย บางคนเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะบางคนเนี่ยรอให้ข้าวดีดเนี่ยแทบจะท้องเลยนะเดือนกว่าเลยนะถึงจะกำจัดไม่ต้องครับขอแค่มันงอกจากเมล็ดขึ้นมาเนี่ยสักคืบเดียวเนี่ยสักครึ่งคืบเนี่ยก็พอแล้วพ่นยาเผาไหม้เลยนะครับตายแน่นอนโอกาสที่มันจะแตกหน่อเนี่ยแทบไม่มีเลยถ้าต้นมันยังเล็กนะ3นะครับหลังจากพ่นยาเผาไหม้ประมาณ 2-3 วันไอ้พวกวัชพืชข้าวดีดเนี่ยมันก็จะแดงนะครับ แดงแล้วเราก็ไถพลิกดินเลย พลิกเพื่ออะไรเพื่อที่จะพลิกเมล็ดด้านล่างขึ้นมาบ้างนะครับมันมีทั่วเลยไอ้อย่างเมล็ดข้าวดีดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ชั้นบนข้างอย่างเดียวมันมีทุกชั้นเลยของพื้นดินนะครับดังนั้นเราต้องพลิกมันขึ้นมานะครับแล้วก็ได้โอกาสไถกบฟางไปด้วยไถกบข้าวดีดที่มันตายกลายเป็นปุ๋ยไปด้วยเห็นไหมได้ประโยชน์2เด้งเลยนะครับ4นะครับทำวิธีเดิม สูบน้ำแช่ไว้ประมาณ3วัน แล้วก็5นะครับพอข้าวดีดขึ้นไม่เกิน1อาทิตย์พ่นยาเผาไหม้อีกรอบแค่นี้จริงๆนะครับ ถ้าท่านอยากจะให้เอี่ยมๆก็อาจจะทำถึง3รอบนะครับหรือว่าถ้าใครมีรถไถโหสบายเลยนะถ้ามีรถไถไม่ต้องจ้างนะครับไถเองเลยพลิกไปพลิกมาจบครับ0,000 เผลอๆรุ่นหน้าไม่ต้องใช้ยาฆ่าวัชพืชด้วยนะ ก็มันไม่มีอะไรขึ้นแล้วอะเรากำจัดเอี่ยมแล้วอะนะครับเห็นไหมเราตัดวงจรไปเลยนะครับนี่เลยนี่คือหัวใจสำคัญนะครับวิธีการกำจัดข้าวดีด ต้องทำให้เมล็ดงอกเท่านั้นนะครับวิธีนี้ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดเนี่ยให้พี่น้องเกษตรกรดูนะอันนี้คือแป้งของป้านะครับที่ผมล่อนี่คือข้าวดีดนะแทบ 100% เลยขึ้นมาเนี่ยผมเก็บภาพไว้เนี่ยนะครับผมก็ล่อให้ขึ้นนะครับแล้วก็ พ่นยาแบบนี้เลย พ่นยาเผาไหม้นะครับเห็นไหมนี่เลยนะครับขึ้นหนาๆแบบนี้เลยพอพ่นยาเผาไหม้เสร็จนะครับ ก็เห็นไหมนะครับเนี่ยพ่นยาเผาไหม้เสร็จผมก็ทำการไถนะครับ เห็นไหมฟางเนี่ยยังอยู่เลยนะครับผมเพราะว่าผมอะพ่นย่อยสลายฟางไปด้วยนะครับในแปลงนี้ นี่ครับพอเราพ่นเสร็จก็ไถกบพอไถกบเสร็จเอาน้ำแช่ต่อมันก็ขึ้นมาอีกครับ เพราะว่ามันเยอะจริงนะผมทำประมาณ3รอบนะ 2-3 รอบนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ3รอบแปลงของป้าเพราะว่ามันเยอะจริง นะครับเห็นไหม โอเคนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอสินค้าไว้ท้ายคลิปหน่อยเนาะอันนี้เป็น น้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพนะครับผมทำการหมักมาตอนนี้อายุ จะเข้าเดือนที่4แล้วนะครับเข้มข้นมาก ตัวเนี้ย ผมแบ่งนะครับในราคา100 บาท ส่งฟรีฟังไม่ผิดนะครับส่งฟรีผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้หมักฟางได้ลองใช้ดูเพราะว่าคนสนใจน้อยมากนะมีแค่ไม่กี่คนนะครับขนาดน้ำหมักผมว่ามีน้อยแล้วนะคนที่สนใจเนี่ยมีน้อยกว่าน้ำหมักผมอีกนะครับส่งฟรีใช้ได้5ไร่นะครับเนี่ยผมจะเล่าความจริงให้ฟัง พี่น้องเกษตรกรรู้ไหมน้ำหมักผมเนี่ยน้ำหนักประมาณ1กิโลครึ่งหรือลิตรครึ่ง ผมเอาไปส่งเนี่ย แค่ค่าส่งเนี่ยก็กินผมไปประมาณ60 บาทแล้วผมเก็บเงินปลายทางนะก็บวกเขาเรียกอะไรนะ บวก 3% นะครับเขาก็จะเก็บผมเพิ่ม 3% แต่ผมส่งให้ฟรีไง ก็ตก70 บาทเลยนะค่าส่งนะครับแล้วก็ยังไม่รวมค่ากล่องนะครับไม่รวมค่าอะไรเนี่ยดูความจริงใจนะผมเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านได้ใช้นะครับแบบผมเพื่อที่จะมาคอมเมนต์นะครับเนื่องจากหลายท่านเนี่ย โทรมาหาผมอย่างเงี้ยเนาะขอคำปรึกษานะครับแล้วได้ข้าวเนี่ย ไม่ค่อยดี ผมก็ถามนะครับน่าจะเป็นที่ดินแล้วแหละเนาะเพราะหลายท่านบอกว่าข้าวไม่ค่อยโตเลยแกนไม่ค่อยงามนะครับผมทำข้าวมาไม่เคยได้ผลผลิตเลย ก็ลองเอาสูตรร่มโพไปทำดูครับลองเอาดูนะผมก็มีแบ่งนะครับมีแบ่งไม่เยอะแต่คนสนใจก็ไม่เยอะเช่นกัน ไม่น่าเชื่อเหมือนกันโอเคนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับผมฝากอีกตัวหนึ่งเนาะอันนี้คือข้าวหมากนะครับเป็นขนมหวานไทยโบราณ สำหรับตัวข้าวหมากเนี่ยพี่น้องเกษตรกรนะครับท่านใดที่มีโรคประจำตัวโรคเบาหวานไขมันความดันท่านรับประทานได้นะครับเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลแต่รสชาติความหวานความหอมอร่อยเนี่ย ผมรับประกันเลยอร่อยถูกปากอย่างแน่นอนนะครับเอาไปแช่ตู้เย็น หรือนะครับสามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะแช่ตู้เย็นเนี่ยหรือทานกับนมสดนะครับตอนเช้าๆเนี่ยผมจะแนะนำเลยนะครับช่วงท้องว่างๆเนี่ย เอาเทข้าวหมากนะครับที่แช่เย็นผสมกับนมจืดซะหน่อยเนาะ คนๆให้เข้ากันโอ้ยทานตอนเช้านะครับอร่อยมากและประโยชน์เยอะมากเลย นี่นะครับผม ถ้าใครสงสัยนะครับไม่ว่าจะเกี่ยวกับปัญหาการทำนานะครับอยากจะปรึกษาเรื่องต่างๆ ก็โทรมาได้นะครับรวมถึงจะ อุดหนุนเนาะสินค้าทางช่องนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ 093 224 8173 นะครับ 093 224 8173 นะครับ แล้วขอชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องไลน์ของร่มโพนะ เพราะว่ามีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเลยนะครับ โทรหาผมแล้วไลน์มันเด้งขึ้นจากเบอร์โทรนะครับ อันนั้นมันเป็นไลน์เก่าผมนะครับ ถ้าทักไลน์นั้นมาติดต่อผมไม่ได้นะครับ ผมอยากคุยกับทุกท่านแหละ ผมไม่ได้หยิ่งไม่ได้ถือตัวอะไรเลยนะครับผมตรงเนี้ย เพราะว่าหลายหลายท่านเนี่ยโห ผมก็เนาะผมก็เข้าใจแหละว่าเสียความรู้สึกทักผมมาแล้วผมไม่ตอบ คือมันติดต่อผมไม่ได้อะผมจะตอบได้ยังไงอะนี่นะครับ ถ้าใครอยากจะติดต่อผมนะ จะสั่งของหรือว่าจะถามส่งรูปภาพมานะครับ ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะ ID Line นะครับ @321zibfm นะครับ @321zibfm พอท่านกดปั๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยร่มโพชาแนลนะครับ เป็นโลโก้แบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะติดต่อผมได้ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ